กราบสบายดีสบายดีหรือสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้ว มื้อนี้เนาะ สบายดีฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ มาเบิ่งกัน เมียบ่าวจ้ำม้ำตึกสะดุ้ง บรรยากาศยามแลงสิดเบ็ดเนาะอันนั้นน้องธงมา มาลิ่นน้ำ เบิ่งป้ายรถน้องธงดู สี่เจ็ดศูนย์สองเนาะโอ้มือนี้เลขลาวเด้อมือนี้ จะมั่มสิลองเสียงดวงเบิ่ง ค่อยว่าหมู่มันวังปะในได้นะนั่นแหละ น้องธงอยู่พุ่นเนาะน้องธงเนาะ โอ้อยู่ตู่พุ่น บ่ ระวังล้มเด้อลูก บ่าวจะมั่มกา ได้อันบักต้นมะขามลงเนาะ แม่เฒ่าดีเพิ่นบ่มีพื้นนะ ก็เลยอันให้แม่เฒ่าเพิ่นมา ตัดหน้าพื้น อันนี้ สบายดีแม่เฒ่า <laughs> เออ
สบายดี
โดยโดย
สบาย
เพิ่นบ่มีพื้นบ่าวจะมั่มก็ตัดลงพ่อแม่พี่น้องเนาะพันต่อโลดแม่เฒ่า เดี๋ยวเราก็สิค่อยๆหั่นลงอีก ขอให้เจ้าได้มีพื้นเผาถ่าน
แพ้ก็ดี
ได้ยังกินแรงแม่เฒ่า
ว่า
<laughs>
อีพ่อมา
โดย
ไปก็น้อยขี้เจ้า
โอ้ได้ปลาขอน้อยเนาะ
เนี่ย ตัวที่กินให้
โดย
เอาไปกิน
น่าสงสารเพิ่นแม่แม่เฒ่าดีเนาะ ฝากช่วยเชียร์แม่เฒ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวจะม่ำหน่อยเด้อ แชร์ให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นรับรู้แหน่ทางในลาวทางต่างประเทศทางฝั่งไทยเนาะ ทุกคนทั่วโลก ช่วยเหลือเพิ่นแหน่บ่าวจะม่ำคือสิดีใจแทนแม่เฒ่า บ่าวจะม่ำก็เห็นแม่เฒ่าบ่มีพื้น บ่าวจะม่ำก็ค่อยๆสิดต้นมะขามออกเนาะ พอได้ น้องธงเขาก็เอามะขามไปกินส้ม คอยฟันเนาะแม่เฒ่าเอ้ย ฟืนน้อยก็เอาไว้ไปอ้อยไฟเนาะนึ่งข้าว อืม ลูกสาวบ่มานำบ่มื้อนี้
บ่นะ
<laughs> ฟันลายมือมันตัวมันดิบตัวมันแห้งนี่ตัวใดพันง่ายแม่เฒ่า ไม้ดิบกับไม้เป็นไม้ตายนี่
โอ้ไปเป็น
ไม้เป็นเนาะพันง่ายเนาะแม่เฒ่า
นั่น
มันบ่เหนียว
สุดท้ายได้ยากขนาด ไหนที่
ข้างเฮือนบ่าวจ้ำม้ำเองเนาะอันนี้เนาะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีตะวอนขอพ่อแม่ประชาชนแหน่เด้อช่วยแม่เฒ่าแหน่ บ่าวจ้ำม้ำบ่ฮู้แนวเฮ็ดอะเนาะฝากยูทูบเบอร์ทุกช่องเนาะ ท่านใด แชร์ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยแม่เฒ่าละแปดสิบปีนะ กินเขาก็แบ่งผู้นั้นแบ่งให้ผู้นี้แบ่งให้เนาะ แต่ปลาค่อน้อยสี่โตกินแลง ข้าวหมดแล้วแม่เฒ่าข้าวกินน่ะ
ยัง สามกิโล
โอ้ยังเหลือ สามสี่ โล
อืม
ผู้นั้นเอาให้ผู้นี้เอาให้เนาะแม่เฒ่า
เออ
เดี๋ยวเราก็ซื้อข้าวก่อน ผู้ใดวันที่สิบเอ็ด สิบสองบ่แล้วเราก็สิแบ่งให้แม่เฒ่าแหน่จัก สองโล แบ่งปันกันกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากแหน่เด้อฝากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ท่านใดเห็นเปิดคลิปเห็นนั่น คลิปบ่าวจ้ำม้ำช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปแหน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำกับแม่เฒ่าเนาะ เพิ่นบ่มีพื้น บ่าวจ้ำม้ำก็เลยบ่ฮู้สิแนวเฮ็ดเนาะต้นมะขามมันก็สูงกว่าเรือนแหน่ มันก็บังเรือนบังซานแหน่บ่าวจ้ำม้ำก็ตัดสินใจตัด ให้น้องธงแล้วมาตัดเอามะขามไปกินส้ม เอามามีดมีดมาให้ผมมา
ได้กิโลก็ได้อยู่รถทิศนึง
โดกินบ่ได้หลายนะแม่เฒ่าเนาะ
อืมได้อยู่รถทิศนึง
โอ้ สามสี่ โลนี่ทิศหนึ่งพุ่นบ่
ทิศนึง
โอ้กินข้าวบ่หลายแสดงว่าแม่เฒ่า
อืมที่ดึงมันจะไป
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
ได้
อืม
แค่วันนี้คือที่ที่เขาแรงอยู่
โดย
ก่อนมีสิ
น่าสงสารชีวิตแม่ตู้เนาะแม่เฒ่าดี
ทำมือแล้ว
พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์
เรา ที่งอให้กินมันมือนะ
ให้ผู้ใหญ่ใจดีรับรู้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวจ้ำม้ำก็บ่ฮู้แนวเฮ็ดเนาะ อยากช่วยอยู่แต่ว่า บ่าวจ้ำม้ำก็ยังบ่ทันมีเงินเนาะ บ่าวจ้ำม้ำก็เป็นกรรมกรทั่วไปเนาะ
มันนี่มีหุ้งเลยที่ข้านที่กินที่
โดย
กิน ยาก น้องที่มา
ตาแม่เฒ่าก็บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืมมันมีหุ้งอันนี้ใช่เลย
อืม อันนี้ก็ ก็ยังดีนะยังอั่นยังแนมเห็นก็
อืม
พอไปพอมาเนาะแม่เฒ่า
เออไปกับพอไปพอมา
โดย
มันมีเห็นมีแจ้
บักตัวใดตัวเจ้าสิเอาตรงกิ่งง่ามันน่ะปะไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวเราเก็บเองดอกแม่เฒ่าเฮาสิไว้ดังไฟจะเอาเอาแต่ง่าใหญ่ๆก็ได้
เออมันตายแล้วก็ได้ได้
โดยเออไว้ดังฟืนดังไฟหน้าฝนถ่านสอบหนึ่งก็สามสิบแหละหกสิบบาทหก
โอ้ยาม
หก
ละ
หกสิบเจ็ดสิบบาทพ่อแม่พี่น้อง ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้แม่เฒ่าดีนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นรับรู้เนาะช่องบ่าวจ้ำม้ำก็ยังเป็นช่องน้อยยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นเห็นเนาะยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีมาเป็นสปอนเซอร์ให้คืออ่าน้องพามีเนาะคันมีแบบนั้นบ่าวจ้ำม้ำคือสิดีใจบ่าวจ้ำม้ำก็สิพยายามเนาะช่วยเหลือไปเรื่อยๆช่วยเหลือแบบให้กำลังใจทุกคนเนาะเฮาบักกันน้องทงบักก็ประมาณสามมื้อสามมื้อสี่มื้อ
ทำนั่นก็มันจะแห้งไปแล้ว
โดยมันอยากแห้งเนาะแม่เฒ่า
แห้งแล้วพันยาก
พันยาก
พันพันดีเพียว
โดย
อ่า
ข้าวเพิ่นก็เหลือสามโลพ่อแม่พี่น้องข้าวหมดสามโลสิเอาในไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ่านก็ขวดมันยังเปียกอยู่ยังขายบ่ได้ก็รอถ่าให้มันแดดมันแห้งพุ่นแหละแม่เฒ่าเราจึงสิขวดมันพ่อแม่พี่น้องชีวิตแม่ตู้น่าสงสารบ่าวจ้ำม้ำคิดไปคิดมาแม่เฒ่าบ่มีพื้นดังเนาะบ่มีไม้มีตอกบ่าวจ้ำม้ำก็ตัดสินใจสิต้นมะขามลงเทื่อเล็กเทื่อละน้อยเดี๋ยวให้มันเกิดใหม่เพราะมันสูงหลายเฮ็ดแนวใดกินปลาข่อสี่โตแม่เฒ่า
ให้ต้มเลยดิ
โอ้
ต้มแล้วเลย
โอ้ต้มแล้วล่ะ
ต้มแล้วแล้ว
โดย
ต้มแล้วแล้วก็มากินพื้นก่อน
โดยมาเอาโลดเดี๋ยวเราสิสิดงาใหญ่แบบนี้เราสิสิดออกให้นี่งาใหญ่ๆแบบนี้ให้มันเกิดใหม่เพราะมันบังเฮือนมันสิงำเฮือนสูงกว่าเฮือนน่ะนะสิให้มันต่ำกว่าเฮือนอีกหน่อยหนึ่งบ่ได้มันหักเกิดใหม่
อันนี้มันกระปุงด้วย
โดย
อ่า
หมดหมดลูกหมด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 ดำๆมาเนี่ยมาพี่หมดดำๆหมดดำๆเนี่ยมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอีพ่อพันธุ์มาพ่อพันธุ์มาให้ฝากหน่อยเด้อฝากช่วยกันช่วยกดไลค์กดแชร์แม่เฒ่าเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เฒ่าชีวิตเพิ่นน่าสงสารข้าวเหลือสามโลพ่อแม่พี่น้องฝากให้ผู้ใหญ่ใจดีนี่เด้อมาช่วยเหลือเพิ่นแหน่อายุเพิ่นก็หลายแล้วตาเพิ่นก็เริ่มแบบมันก็ว่าจั่งใดเนาะผู้เฒ่าแปดสิบปี
โอ้ยตาก็
ตาก็ตาก็จั่งซั้นแหละเนาะแม่เฒ่าเนาะบาดเห็นบาดบ่แหละ
มันโอ้มันโอ้
โดย ฝากวอนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะประชาชนลาวฝั่งลาวฝั่งไทย คันเห็นคลิปนี้อยากช่วยเหลือ แม่เฒ่าดีเนาะ บ่ฮู้ว่าสิติดต่อทางใด ก็ติดต่อช่องบ่าวจ้ำม้ำบ่าวจ้ำม้ำจะเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่วยเหลือแหน่ช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่นแหน่เด้อ บ้านบ่าวจ้ำม้ำก็อยู่แคมทางแหละรถกายไปกายมาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิได้เห็นบ่เพิ่นพัน บาทถือบาทบ่ถือ มันบ่ได้ขาดง่าย ของไม้มันแห้ง
ที่มีชาติดังก็ไปเอาเอามาดัง
โด โดย
ไม่เท่าฟ้าดัง ว้าวแท้
บ่
เจ้ามีดังก็ไปเอามาดัง
พู้นแหละยังพอมีอยู่แม่เฒ่า บัดบ่มีเราสิไปเอาดอก เพิ่นน่ะมีน้ำใจดีงามเนาะแม่เฒ่าเพิ่นให้เอามาก่อนเอาเงินให้นำหลังก็ได้ พันยากเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ง่าย
มัน
มันได้หลายมือ
มันหลายมื้อ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่เฒ่ากับบ่าวจ้ำม้ำแหน่เด้อให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นแหน่ เพิ่นอายุแปดสิบปีแล้วพ่อแม่พี่น้อง ลูกเพิ่นก็จั่งซั้นแหละลูกเพิ่นก็ขอโทษหลายๆเนาะก็บ่ บ่อยากบ่อยากอันนั้นปานใดลูกผู้หญิงเนาะ นี่แม่เฒ่าเพิ่นก็งมเท้างมเท้าอยู่ ต้มต้มปลาค่อน้อยสี่โตแล้วก็มาพันพื้นนำ เรือนบ่าวจ้ำม้ำ บ่าวจ้ำม้ำก็สิดให้ลงให้แม่เฒ่ากับน้องธง อยากให้เพิ่นมีพื้นดังเนาะคันสิซื้อเพิ่นบ่มีเงินเนาะแม่เฒ่าเนาะ คันสิซื้อเพิ่นก็
ซื้อของเงิน
โดยรถหนึ่งก็สองร้อยพู้นใดพ่อแม่พี่น้อง แสนกีบ คันเป็นเงินลาวเงินไทยก็สองร้อยบาท พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจเด้อช่วย ให้ผู้ใหญ่ใจดีช่องใดก็ได้มาช่วยหรือมาถ่ายก็ได้คันบ่ อ่าผ่านช่องบ่าวจ้ำม้ำก็ ให้ช่องอื่นมาถ่ายก็ได้ช่องใหญ่ๆที่ว่า มีชื่อเสียง ช่องบ่าวจ้ำม้ำบางเทื่อหาก็เปิดใหม่ยังบ่ทันได้มี เพิ่นก็บ่รู้เนาะ ไปเอาน้ำเนาะ ชีวิต กะเพราศูนย์นั่น สู้ต่อไป เบิ่งเพิ่นพันนี่ บ่ได้ขาดง่ายพ่อแม่พี่น้อง เจ้าม่ำก็ได้แต่สงสารเนาะ แต่ยังบ่มี ท่านใดมาช่วยเหลือแม่เฒ่าเลย คันมีโอ้บ่าวจ้ำม้ำคือสิดีใจ ข้าวเพิ่นก็เหลือแต่สามโลหนึ่งมันหมดเพิ่นก็กินบ่ได้หลายเนาะ สามโลก็กุ้มได้เป็นทิศสอบหนึ่งก็สิกุ้มได้เดือนปลายสองเดือนบ่แล้วเนาะแม่เฒ่า อืม
มันไม่เยอะก็ไม่กิน
โดย
มันเยอะเยอะก็กิน
โดย ฝากแหน่เด้อฝากกันทุกช่องเนาะแชร์ให้ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลก ให้รับรู้แหน่ ท่านใดมีจิตใจเมตตา อยากช่วยเหลือแม่เฒ่าก็บ่าวจ้ำม้ำก็เป็นสะพานบุญให้เนาะ บ่าวจ้ำม้ำบ่เอาจักกีบดอกมีแต่ว่า ท่านใดมอบให้ก็สิมามอบใส่ มอบอันใส่มือแม่เฒ่าพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ เพิ่นทุกข์หลายเด้อแม่เฒ่า ลำบากช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หลายแล้วไม่เท่า
โดย อายุเพิ่นเริ่ม นับมื้อเราบัด แก่ขึ้นเรื่อยๆเนาะแม่เฒ่า ร่างกายเราก็ สำคัญแต่ดวงตาแหล้วเนาะแม่เฒ่า
เออ คันตากะแจ้งใครแจ้ง
โดย
แจ้งก็เดือ
โดย
กลางคืนชื่อ ไอ้ชายจะรู้เห็นที่นั่นละประจอบ
โอ้โดยจอบถ่านน่ะได้ลูกผู้หญิงอันนั้นเนาะ
จอบ อืมยิ่งและประจอบ
แม่เฒ่าอยู่กับลูกผู้หญิงแหละแต่ว่าก็ขอโทษขออภัยเพิ่นก็บ่ บ่อยากอันนั้นปานใดเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม อืม อยากเห็นคนมีเต็มร้อยว่าใช่
โดย ได้น่าสงสารเด้พ่อแม่พี่น้อง
เต็มร้อย
ฝากแหน่เด้อ ฮะแม่เฒ่าวอนวอนขออั่นให้อั่น ผู้ใหญ่ใจดีช่วยแม่เฒ่าแหน่อะ มาแม่เฒ่าเว้าเบิ่งดู ให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยดู
อ๋อไม่ไม่ท้ากองจริง
เออ
ไม่ท้ากองจริง
อืมถ้ามีคนอวย คนนั่นมาช่วยเหลือซื้อข้าวซื้อน้ำให้คือสิดีใจเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ยดีใจแล้วมันผู้ช่วยเฉย
เออเอา โดยโดยเอ้าเว้าแนวใด
สบายดี
โดยโดย
ผู้ใหญ่ใจบุญกะ
ช่วยเหลือแม่เฒ่า
ช่วยไม่ ช่วยเลยไม่ตู้ไม่ตู้ก็ดีใจ
โดย
แล้วว่ะ
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีเนาะแม่เฒ่าคันมีคือสิได้ดีใจเนาะ
แม่เดี๋ยวนี้ก็ยังแค่นี้
โดยโดย
น้อยก็หากินนี่แหละ
โดยโดย
หาพื้นโลให้ทาน
โดย
ใช้เธอ เก้าชอบชิบชอบพอได้ซื้อกินแต่ละมื้อ
โดย โดย
มันพอกุ้มเขาดอกหึง
โดยโดยเอาขอบใจ
คือจะได้ไหมอีกก็หิว <laughs> ไม่ถูกอ่ะ
โดยโดย โอ้ยสงสารโดยโดยเอาขอบใจเด้อแม่เฒ่าเด้อสบายดีเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อ
สบายดีอยู่ดีมีแห้งทุกคู่ทุกคนได้ทุกทั้งหลายเลย
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
จำเธอเลยคือมันมีเออคือไม่เท่า
โดยโดย
ก็อยู่ดีมีแห้ง
โดยโดย
ปลอดภัยทาง
โดยโดย
ผู้ใหญ่ใจบุญและทาง ว่าจะมั่มมัน
โดย
นำ แม่จูอีกเด้ว่า
โดย
ก็อยู่ดีไม่แห้งคู่คู่คู่คน
โดยโดยอ้าวสาธุแม่เฒ่าเด้อ
อืม อืม
อ่าโดยนี่บ่าวมาฮอดนี่กับบ่าวจ้ำม้ำก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้เนาะ ฝากติดตามช่องบ่าวจ้ำม้ำ ชาแนล ให้เด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจ้ำม้ำท่านใดกดติดตามบ่าวจ้ำม้ำขอให้ร่ำให้รวยขอให้อยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจเด้อสาธุเนาะเจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย